พูดเก่งเยมอ่ะมันเป็นคนพูดเก่งไปแต่งหน้าลูกค้าทำยังไงว่าหน้าก็แต่งไม่ค่อยเป็นแต่งเบาๆไว้ก่อน
เออเออ อืม อืม
หวานสวยลูกเหมือนดารา
เออ
โอ้โหลูกค้าหลับตาพริ้มเลยอีดอก มันก็เกือบเหลิงไปจนแบบเราคงทำอะไรไม่ผิดมั้ง
อืม
แต่แม่ง เหรียญมันมีสองด้านอ่ะ มันก็ยังมีคนที่รอว่าล้มยัง
อืม
จะล้มเมื่อไหร่จะพลาดอะไร
อืม อืม
ไหนบอกไหนบอกว่าชอบให้ด่าไง
เออ
แล้วทำไมถึงมีดราม่าเรื่องด่า ไหนบอกที่เอ็มมันเหวี่ยงไงแล้วชอบไงเก๋จังเลยแล้วทำไมอีนี่มันบอกว่าไม่ชอบล่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครั้งแรกที่ได้เจอกัน
<laughs>
ขอบคุณมากเลย
ยินดีค่ะยินดีมากๆ
แหงปะเนี่ยเธอยอมรับมาก่อนเมื่อคืนเธอจบกี่โมง
<laughs> รู้ได้ไงวะ นิดหน่อยค่ะ
ไม่ต่างไม่ต่างโต๊ะนี้ก็จบตีห้าเมื่อคืนน่ะ
อ่ะโอเคพอๆกันเลยทั้งนั้น <laughs>
ไม่ต่าง <laughs> ช่วงนี้ทำอะไรบ้างอะเอม
เอมเหรอคะตอนนี้สนุกยังสนุกกับการเป็นเบื้องหลังทำเบื้องหลังใช่
อ๋อเออใช่ช่วงนี้ทำเบื้องหลังเยอะใช่ป่ะช่วงนี้ทำเบื้องหลังเยอะมาก
ใช่ ไม่ใช่แบบอยากทำเบื้องหลังนะเบื้องหน้ามีใครจ้างแล้ว
เบื้องหลังอะไรอยู่บ้างอะเอมตอนเนี้ย
ทำรายการ YouTube เนี่ยค่ะแล้วเหมือนแบบ เหมือนไปไปไปเป็นเบื้องหลังซะซะซะมากกว่าเบื้องหน้าอ่าเป็นเหมือนทุกอย่างแหละค่ะแต่ว่าเหมือนไปเน้นซะเบื้องหลังด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อ่า เฮ้ยนี่ทำชากุหลาบให้กิน
มันเป็นเป็นยังไงบ้างซากุระ
เออก็ก็คือกินแล้วก็ขี้เลย
จริงเหรออุ้ยตื่นเต้นว่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยตื่นเต้นว่ะ
ตื่นเต้นเลยนะ จริงๆไม่ใช่ธรรมเนียมหรอกเขาเห็นเราแฮงมาเขาเลยทำทำชาเลย
ใช่ทำชาร้อนๆให้กินใช่ไม่ใช่ธรรมเนียมอะไร
อืมอร่อยค่ะ
เห็นช่วงนี้เอ็มไปทำเบื้องหลังเยอะใช่ป่ะคือจริงๆงานพิธีกรเอ็มก็เยอะมากตอนนี้คือเอาจริงๆที่ได้คิวมาขอบคุณมากที่แบบแวะเวียนมาเจอจริงๆชอบ
จ้า อืม โอ้ขอบคุณมากค่ะ ไม่มัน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 จริงๆงานมันไม่ได้เยอะแต่บางทีอ่ะด้วยโควิดอ่ะ
อืม
มันหายไปแล้วพอช่วงช่วงนี้อันนั้นก็จะปิดกล้องอันนั้นก็มันก็เลยไปยัดยัดยัดก็เลยเหมือนคนคิวเยอะจริงๆมีอยู่งานเดียวแหละแต่มันมั่วไปหมด
อืม
เช็คคิวเช็คคิวคืนคิวเช็คคิวคืนคิวมาเลยเหมือนยุ่ง
แล้วก็ เออแล้วก็มาสุ่ม on พร้อมกัน
<laughs> มาสุ่ม on พร้อมกัน
มันก็เลยเหมือนงานเยอะ เบื้องหลังตอนนี้เอ็มทำอะไรอ่ะหมายถึงว่าก็คือดูทำ YouTube เป็นหลัก
คือ production ช่องคุณเอมเนี่ยตอนแรกเราก็กะว่าเออเราอยากจะแบบเออมันเป็นช่องของเรา
อืม
ด้วยความที่พอมีน้องๆมาเราก็อยากจะแบบเออไหนลองไปเป็นโปรดิวเซอร์ดูซิเราไปทำอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเหมือนไปเอาคนอื่นมาทำในรายการมากกว่าสนุกมากเลย
อีผู้ชนะสิบทิศมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงเอ็มตอน
เอ็มอ่ะ ขายรายการนี้มาสามสองสามปีไม่มีใครซื้อเลย
เออ
จนตัดสินใจมาสองปีแล้วแม่งอะไรในหัวก็เลยไม่ได้ออกมาสักทีก็ถือว่างั้นเป็นรายการใหญ่ของเราเลย
เออ
ก็เลยทำคุยกันกินเหล้าด้วยต้องคุยเพราะว่าการประชุมต้องกินเหล้าไม่งั้นมันไม่ลื่นอ่า
อืม ใช่ใช่
เสร็จตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วเราว่าโอ้ยถ้าเที่ยงคืนเสร็จเร็วนะไม่เก๋คนเก๋เขาไม่นอนเร็วคิดมันคิดง่ายไปคนธรรมดาคิดได้เที่ยงคืนเสร็จตีสี่
เออ
โอ้โหเละเทะไปหมดแล้วก็เลยบอกผู้จัดการบอกมึงกูไม่ไหวแล้วน้ำหนักกูลงแน่เพราะว่า
อืม
มันนอนไม่เต็มอิ่มเลยสิบวันเนี่ยที่ทำมาอะไรเงี้ยน้ำหนักขึ้นมาห้าโลแดกเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
<laughs>
โอ้โหกินกินเบียร์ด้วยอะไรไม่รู้
เออ เออ แต่ก็ดูเอ็มมีความสุขแบบ happy นะกับ job เนี้ยใช่ป่ะ
สนุกสนุกมากแต่ว่ามั่นไม่รับสปอนเซอร์นะ
เออ
ซีซั่นแรกกลัวคนดูเนี่ยมันจะรู้สึกว่าขัดตา
อยากลงทุนเอง เออเดี๋ยวเขาตะขิดตะขวงใจ
เออก็เลยไปรับซีซั่นสองอยากมาเลยก็ได้เดี๋ยวแทรกให้ <laughs> แทรกเลยเดี๋ยวแทรกให้
เออเออก็ดูสนุกสนานดีอ่ะอันนี้
ค่ะ อืมชอบชอบ
ทีนี้เราจะพาเอ็มย้อนไปคุยเรื่องสมัยเด็กๆเว้ยเอ็ม
ได้
เอ็มเกิดใน เออเกิดที่ราชบุรีเลยเกิดและโตที่ราชบุรีใช้ชีวิตอยู่ราชบุรีตั้งแต่เด็กเด็กๆเป็นยังไงบ้างเอ็ม
ใช่เกิดที่ราชบุรีเลย ใช่ ใช่ คือที่บ้านเขาจะเลี้ยงแบบประคบประหงมแต่เราเนี่ยออกไปตอแหลเนี่ยเพราะด้วยสังคมเพื่อน
เออ
เพราะเอ็มอะเต้นมาตั้งแต่เด็กพอเต้นปุ๊บไม่มันไม่เหมือนเด็กคนอื่นที่กินข้าวดูการ์ตูนแล้วอยู่ในบ้านของเราเนี่ยออกมากรุงเทพเนี่ยตั้งแต่ประมาณประถมออกมาเต้นออกมาแข่งทีนี้มันก็ได้เจอสังคมเจอโลกมากขึ้นเต้นมาตั้งแต่อนุบาลอะงงเหมือนกันไปเต้นเก่งมาจากใครมึง อะไรก็ไม่รู้เต้นไปเต้นไปกับใครจำได้ตอนอนุบาล
เต้นเก่งนะจ๊ะก็เออ เออ
เต้นหน้าเลย
อืม
เต้นหน้าเลยเอ็มเต้นแรงเลยคนเขาเรียนรู้ว่าอีนี่เป็นตุ๊ด วันเต้นจริงบอกแม่มาดูบอกพ่อมาดูเอ็มอยู่นู่นหลังสุด <laughs> เอาลูกตัวเองมาอยู่หน้า
กู
ให้กูไปอยู่หลังให้กูไปอยู่หน้าทำไมแล้ว
คุณกลัวเหรอ ตอนซ้อมให้อยู่หน้าเออเออ
วิ่งอยู่เต้นแรงเต้นแรงเลย
เอออุตส่าห์ไปเชิญแม่กูมาให้กูมาอ่ยู่หลัง
ใช ก็แบบชอบเต้นแสดงออกมาแล้วมาที่ที่บ้านเอ็มเขาค่อนข้างที่จะชอบอะไรแบบนี้ด้วย
อ๋อชอบให้ทำใช่ป่ะไม่ไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าห้าม
ใช่ชอบให้ทำ ฮะอย่าเป็นตุ๊ดนะ
ไม่มี
แต่ให้ลำก็ด่าว่าอย่าเป็นตุ๊ดแต่ก็ให้เต้นทุกงานเหมือนกัน
มีแก๊งเพื่อนสนุกสนานอะไรยังไงบ้างในในช่วงนั้นน่ะในวัยเด็กๆที่แบบชอบเต้นชอบแสดงออกอยู่ราชบุรีอะไรเงี้ย
อ่า ถ้ามัธยมก็จะเป็นอ่ะเซตเซตเต้นกลุ่มหนึ่งเพราะต้องเจอกันทุกวันอยู่แล้ว <coughs> แล้วก็จะไปเซตมัธยมเพื่อนๆในกลุ่มอ่าก็จะเป็นแบบเซตเพื่อนเนี่ยก็จะเป็นแบบตบตี
อืม อืม
เขาใจว่า
สายตบ
ใส่ตบใส่ตีใส่ตบใส่ตีก็พวกโรงเรียนอ่ะต่างจังหวัดเราจะแสดงออกโดยการอะไรอ่ะ
อืม เออเออ เออนอกจากนัดตบ
นั่นก็ต้องตบเท่านั้นจะได้ยอมรับกูสักทีอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือสนุกสนานเล่นกัน
เราคือแก๊งผู้หญิง
เราคือแก๊งผู้หญิงชื่อแก๊งกุหลาบไฟ
เออ
ชื่อแก๊งเสลอมากเลยนะ
มี character ยังไงแก๊งนี้
สี่ตัวเดินไปไหนคนเขาเกลียดอ่ะ <laughs> ภาชนะพาดไหลอุทัยอมอมเขย่าเขย่า
เออเออ เออเออเออ
อย่างเงี้ย
เออ
ถุงเท้ายาวๆกางเกงสั้น
มีเรื่องถึงขั้นไหนวะตบตีอ่ะ
ก็ตบเข้าฝ่ายปกครองเข้าบ่อยกว่าห้องน้ำอ่ะ
มีเลือดปะตบแบบ
ก็ตบหน้าแหกอ่ะ
เฮ้ย
มันไม่ได้ตบกันเอาตายเหมือนสมัยนี้สมัยเนี้ยมันคือต้องตายแต่สมัยก่อนมันเป็นการตบแบบเออก็
เออเออ อืม
อ่ะตบกับอีนี่เสร็จอีกว่าอีกอาทิตย์หนึ่งคุยกันเหมือนเดิม
เออเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
ดีไม่ดีอีแก๊งตบในสนิทกันด้วยนะ
นี่ไงทุกวันนี้ที่สนิทกันมากก็คือตบกันมาก่อนอืม
ใช่ป่ะเออในบ้านเอ็มเป็นลูกแบบไหนมองตัวเองเป็นเป็นลูกเป็นหลานแบบไหนในในบ้านตอนนั้นอะ
เลย เอม เราอะเรารู้ว่าเขาอยากให้เราอะเรียบร้อย
อืม
แต่ด้วย แต่แต่ด้วยตัวเรามันเป็นคนแบบว่าเปิดเปิดสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเลี้ยงเราแบบเอาที่อยากเป็นอ่ะเขาไม่ได้ถึงขั้นแบบถ้าเป็นกระเทยจะตีอะไรแบบเหมือนบ้านอื่นๆก็แค่บอกว่าไม่อยากให้เป็น
อืม
เขามีเหตุผลของเขา
อืม
ไม่ใช่แบบห้ามเป็นไม่อยากให้เป็นเพราะอะไรสมัยก่อนใครเป็นกระเทยโตไปใครจะเลี้ยงมึงอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วเขาก็โดนก็โดนโดนเลี้ยงมาแบบนี้เอ็มค่อนข้างโดน
อืม
spoil มากกว่าในบ้านแต่ก็ด่านะแต่ spoil ห้ามแต่ให้
ถามย้อนไปถึงตอนนั้นนะเอ็มเอ็มว่าความสนุกสนานความสุขของเอ็มตอนนั้นอยู่ที่อะไรอ่ะ
มันไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วเพื่อนที่คบอ่ะจริงๆเรามีเพื่อนอยู่ห้าคนก็คือห้า
อืม
ไม่ต้องไปรอไม่ต้องไปแอบว่าอ๋ออีนั่นเขาไม่ชอบกูอีนั่นเขาไม่ชอบอีนั่นเขาไม่ชอบไม่มันไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเลย
อืม
มันปีเอ่อมันไม่เหมือนกับสมัยนี้ไง
อ่าอ่าอ่า
เอ่อสมัยนี้ต้องแบบทำอันเนี้ยชอบอ้าวอีนี่ไม่ชอบกูไปอธิบายอีนี่แป๊บนึงนะ
เออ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 
อธิบายอีนี่เสร็จเอาอีนี่ไม่ชอบเยอะต้องก็ไล่อธิบายแต่ตอนอยู่ต่างจังหวัดมันไม่มี
แล้วพอเข้ามาเรียนในกรุงเทพเอ็มเรียนที่สวนดุสิตตอนเป็นเชลีดเดอร์จริงจังอันนั้นคือเป็นเชลีดเดอร์จริงจัง
สวนดุสิต ก็ยังเต้นอยู่ เป็นเชียร์ลีดเดอร์จริงจัง เป็นเชียร์ลีดเดอร์จริงจังตั้งแต่มัธยม
ทำอะไรบ้างเอ็มตอนอยู่สวนดุสิตคือเน้นไปที่การเต้น
รับงานโชว์
เรียนไหม
ปีหนึ่งปีสองเนี่ยไม่ค่อยได้เรียนเพราะมันสนุกมาก
เออ เออ
เอ็มอะไม่มีชีวิตมหาลัยไม่มีการรับน้องไม่มีอะไร ปีหนึ่งเลิกเรียนปุ๊บไปซ้อมเต้น
อืม
เลิกสี่ทุ่มกลับถึงบ้านเช้ามาบางทีมาเรียนไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นเราก็เที่ยวด้วยไง ก็มาซ้อมเต้นซ้อมอยู่อย่างเงี้ยไม่มีชีวิตมหาลัยรุ่นเด็กคนอื่นเขาไม่นั่ง ขึ้นสแตนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่มีซ้อมเต้นค่ะซ้อมเต้นใช้ชีวิตอยู่แค่นี้จริงๆ
อืม
แต่มันก็เลี้ยงตัวเราด้วยเพราะมันมีงานโชว์มีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้งานโชว์เลี้ยงตัวเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นเต้นทั้งหมด
อือฮึ เรียนไปด้วยเต้นไปด้วยทำเท่าเท่านี้เลยคือมุ่งไปที่เราจะเต้นอย่างเดียวเลย
ใช่ ใช่มันต้องเต้นมันต้องเต้น
ชีวิตมันต้องเต้น
มันต้องเต้นเพราะว่าไปทำอะไรอ่ะไปทำอะไรไม่ได้อ่ะ
อืม
เพราะเขาให้เรามาเต้น
<laughs> ใคร
ไม่นั่นน่ะสิคือมันเข้ามาเพราะมาเต้นน่ะแล้วเออดีเป็นคำถามที่ดีมากกูเต้นทำไมวะ
<laughs> ใครกูอยากรู้ใครให้เข้ามาเต้น
เออมันคือแบบ คือเข้ามารู้แค่ว่าอะจองหอเสร็จปุ๊บ
เออ
เต้น
เออคือทำงานหาเงินจากการเต้นเลย
เลยจนมีผัวนั่นแหละจนทีนี้เรารู้สึกว่าเขาเริ่มมีรุ่นน้องขึ้นมาแทนแล้ว รุ่นพี่เนี่ยก็เฟดเฟดตัวกันออกไปแล้วเริ่มรับปริญญาเริ่มจบเอ็มก็มาเปิดร้านทำชุด
อืม อืม
กับเอื้อ
อืม
แล้วก็รับงานเหมือนเดิมก็ยังกลับไปเต้นอยู่เขาเรียกก็ยังกลับไปเต้นอยู่อย่างนั้นเอออะไรเงี้ยก็เบาๆเรื่องการเต้นมาได้ประมาณ
เออ
ห้าหกปี
อืม
อืม
ถ้าถามเอมว่าถ้าตอนนั้นสนุก happy กับการเต้นมากๆแต่ว่าก็ทำงานด้วยเรียนด้วยที่บ้านก็ดูไม่ได้จะว่าอะไรหรือว่าว่าก็ไม่ได้ว่า
ใช่ ใช่ เขาถามตลอดว่าเรียนปะเนี่ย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 
อืมอืม
จนมาเปิดร้านกับเอื้อนเนี่ยเอ็มจำได้เลยเอ็มขอเงินเขาไปจีนตอนนั้น
อืม
ขอเงินเขาไปแสนหนึ่ง แปดหมื่นอะไรเงี้ยว่าเอ็มจะไปซื้อของจากจีนมาขายนะคือเราเป็นลูกแม่ค้าที่บ้านเอ็มมาค้าขายหมดเลยเราก็เลยมีหัวทางการค้ามากๆเขาไม่ให้
อืม
เขาบอกว่าเอาเงินไปไปเที่ยว แต่ย่าให้
เราเป็นหลานรักย่าไง
อ่าตอนแรกเขาก็ไม่ให้โอ้ยไม่เอาไม่เอาร้องไห้เนี่ยเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายมากกับเรื่องที่บ้าน
เออ อืม
นิดเดียวมาแล้วนิดเดียวมาแล้วร้องไห้วาง เขาเรียกบัญชีหน่อย
และอะไรทำให้เกิดเกิดการแบบอยากไปซื้อของจากจีนมาขายอ่ะ
เพราะเขาว่ากันว่าของจากจีนมันถูกแล้วเอามามันได้กำไร
เออ เออ
เพราะว่าชุดเจ้าสาวตอนนั้นมันถูกมากแล้วเปิดร้านเช่าชุดเนี่ยมันก็น่าจะได้ชุดอะไรให้มัน เป็นเงินผัดๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วเออก็เลยวางแผนกันไปเนาะถือว่าเป็นก้อนสุดท้ายของเราละกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป
อืม เป็นไงบ้างตอนนั้น
ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจไปหมดเพราะมันถูกแบบ โอ้โหถูกเลยขนาดนั้นวะ
เป็นยังไงมันเป็นยังไงวะ
ถูกชุดแต่งงานชุดละร้อย
หนึ่งร้อยบาทไทย
หนึ่งร้อยบาทไทยสุ่ม
อีดอก
อย่างนี้เลยมันถูก อีดอกมึงทำอะไรกันวะมันถูกมาก ก็มีก็ขายได้ทีนี้เงินแม่งอยู่ที่นั่นเจ็ดวันเงินก็เพิ่ม
หมายถึงว่าไปถึงนู่นก็ขายตอนอยู่ที่นู่นด้วยอย่างเงี้ยเหรออ๋อ
ที่นู่นด้วย แล้วก็เอากลับมาด้วย
ทำอยู่นานป่ะเอ็มตอน
นานเป็นช่างแต่งหน้าด้วยนะ
ชุด เออทำหลายอย่างเออ
เป็นช่างแต่งหน้าด้วยผัวเป็นช่างทำผม
เออ
แต่งก็ไม่เป็นครูพักรักจำ
<laughs>
พูดเก่งเยี่ยมอ่ะมันเป็นคนพูดเก่งไปแต่งหน้าลูกค้าทำยังไงว่าหน้าก็แต่งไม่ค่อยเป็นแต่งเบาๆไว้ก่อน
เออเออ อืม อืม
ลง shimmer เลยแล้วปริญญาหวานสวยลูกเหมือนดารา
เออ
โอ้ลูกค้าหลับตาพริ้มเลยอีดอก
เพราะไม่มีอะไรเลยมีแต่จิมเมอร์
เออไม่มีอะไรเลยมันก็ไม่มีอะไรก็แต่งแต่งไปแบบแต่งหน้ารับกีฬาสีบางกีฬาสีได้หน้าร้อยนะ
อืมแต่แต่งที่ยี่สิบคนนะเออ
แต่งยี่สิบคนก็ไปตั้งแต่เที่ยงคืนอย่างเงี้ยโอ้โหกลับมานอนอยู่ท่าเนี้ยปวดแขนอยู่อย่างเงี้ยทำทุกงานเป็นคนชอบทำงาน
ป่าตา อันเออ เออใช่ป่ะเพราะดูดูเป็นคน
อืมใช่
active เรื่องเรื่องทำงานตลอดเวลาเลยอ่ะชอบทำงาน
ใช่ใช่ ใช่
มันมาถึงตามใจตุ๊ดได้ไงเอ็ม
คือจริงๆอ่ะเราอ่ะคนรู้จักตั้งแต่ใน Socialcam อ่าตั้งแต่
เออจำได้
Socialcam เล่นกับผัว
เราเป็นคนปากร้ายเออ
อ่าเราเป็นคนปากร้ายด่ากันไปด่ากันมาจนเพื่อนบอกว่ามึงสมัยก่อนมียูไลท์
อืม
เปิดสาธารณะสิ คนมันจะได้เห็นเราเยอะๆ
อืม
ก็เปิดไม่รู้เพราะเป็นคนที่โง่กับเทคโนโลยีมาก
อืม
ก็เปิดฟึบอีกวันหนึ่งคนแชร์คนแชร์เป็นพันเป็นหมื่น คนก็ดูดคลิปไปลงยูไลฟ์มั่งคนก็เริ่มรู้จัก เริ่มนู่นนี่นั่นจนได้มาทำรายการนั่นแหละจนได้มาทำรายการก็เหมือนรุ่นน้องชวนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ได้มาทำด้วยกันอืม
อืม อืม ตามใจตุ๊ดเนี่ยถ้าถามเราเราว่ามันเป็นจุด peak มากๆของเอมแหละสำหรับเรานะคือ
อืมอืม อืมอืม
บางคนรู้จักเอมก็จากอันนี้แหละถูกป่ะบางคนไม่ได้รู้จัก
อ่าอ่า
Socialcam หรืออะไรมาก่อนอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
ตอนนั้นมันไปถึงขั้นไหนวะมันมัน peak ไปถึงแค่ไหนเอมตอนนั้นอะ
หนึ่งในสามเอาถ้าเอาแบบมั่นเลยไอ้ว่าหนึ่งในสามของยูทูบเบอร์ตอนนั้นมีเอม
เออ ใช่ฉันก็ไม่เถียงเลย
วิวอาจจะไม่ได้เยอะเท่าช่องอื่นแต่เอว่าคนรู้จักเอ็มเยอะ
อืม อืม
แล้วเอ็มก็ มีแฟนคลับ
อืม
ได้เต็มปากใช้คำว่าแฟนคลับที่เขารอเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออนะตอนนั้นมันก็พีคมาก
อืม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  ความสนุกสนานของตามใจตุ๊ดตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างอะเอมเอา part ของ
นะตอนนั้นเนาะ
เออพิธีกรก่อนเอานะตอนนั้น
อ่าเออเอานะตอนนั้นนะเอานะตอนนั้นนะนะ
เอานะตอนนั้นนะตอนนั้นเออเออ
ตอนนั้นอ่ะชอบเพราะว่า เป็นคนที่ไม่มีสคริปต์ไม่ได้ อี เอ็ม เนี่ยเขามีสคริปต์ไม่ได้เลยมีสคริปต์แค่ตอนลูกค้าได้
อืม
แต่ลูกค้าก็ต้องซื้อแบบที่ฉันขายนะ แล้วที่มันชอบที่สุดคือเราเจอแฟนคลับเยอะๆมากๆ
ใช่เราเห็นเออ
เจอทุกคนมาต้อนรับมาอะไรแล้วมันเป็นรายการที่พอเอ็มบอกว่ามันไม่มีสคริปต์เนี่ยเราไปเรื่อย มันไม่ต้องเซตกล้องมีหน้าที่เดินตามอย่างเดียว
อืม
ถ้าเวลาเหลือเยอะก็คัดแต่หลังๆเริ่มรู้มากไงตัวเราเองอะไม่ได้ใช้หรอก
อืม พอแล้วมึง
เออแล้วมึง
เออหลังๆเริ่มแบบกูไม่เห็นถ่ายไปไม่เห็นได้ใช้เลยเดือนที่แล้วอะ
แรกแรกๆอะถ่ายแค่ตรงเนี้ยเดินไปตรงนู้นหลังๆมาถ่ายตรงนี้ปุ๊บแล้วไปตัดตรงเข้าตรงนู้นเลย
เพราะกูรู้ว่ามึงไม่ใช้เออตอนนั้นเราดูตามใจตุ๊ดอะเอมเราเห็นแฟนๆแบบเยอะมากเวลาไปตลาดไปอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกตอนนั้นน่ะ
ใช่ อ่า ตกใจ
อืม
ตกใจมากเลยมาทำอะไรกันเนี่ยฉันก็เป็นแค่คนกินเหล้าคนหนึ่งเอง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยตกใจมาก ครั้งแรกอะราชบุรีก็ไม่คิดว่ามันจะดังเพราะมันเป็นบ้านเราเองเราเฉยๆมากราชบุรีเขาคง
อืม
เบื่อเราแหละเพราะเขาเจอเราบ่อยอะแต่พอกลับไปทำแม่งหลายๆคนก็แบบเออหลายๆจังหวัดจังหวัดเรามันมีคนที่แบบวิน่ามาเที่ยวเที่ยวอะไรมันไม่มีอีดอกคิดไปเองตอนนั้นที่ชอบที่พีคที่สุดคือตอนนั้นไป จันทบุรี ร้านเหล้าที่เอ็มไปลงเนี่ยตอนนั้นนะถ้าจำไม่ผิดคือเราอ่ะไม่ได้รับเงินเลยสักร้าน
อืมอืม
เราจะไปร้านเฉพาะที่พูดจาดี
อืม
ไม่มั่น แล้วก็เป็นร้านเล็กๆแล้วเราบอกเลยติดต่อไปเองพี่
เออ
เอาที่พี่คิดว่าพีคที่สุดของคืนนี้
อืม
หนูว่าจะไปทำ เขาบอกว่าวันนั้นน่ะตังในร้านน่ะในหุ้นส่วนน่ะเหลือแค่หลักหมื่น
อืม
ไม่มีแล้ว เราไปถึงประมาณบ่ายสามเธอ คนมานั่งรอกระเทยตั้งแต่บ่ายสามตั้งแต่เนี่ยไปยันปากซอยอ่ะ
มารอดูกะเทยกินเหล้า
รอดูกระเทยกินเหล้าอ่ะตากแดดตากลมนั่งกันแบบ เหมือนรอของอ่ะ
อืมอืม
นั่งรออยู่อย่างนั้นอ่ะเราก็แบบอะไรกันวะมันคืออะไรวะรู้ไม่ใช่เราหรอกมั้ง
อืม
แล้วกระเทยก็ไปประมาณสองทุ่มกว่ากว่ากว่าจะเดินตลาดกว่าจะแต่งตรงแต่งตัวอย่างเงี้ยคนแม่งก็รอเจ้าของร้านเอาแสงโสมตั้งปึ้ง
อืม
เบียร์ปึ้ง แดกให้หมดมีอีก กูบอกกูกินเก่งเหรอหรือว่าไงกูแค่ชอบกูไม่ได้กินเก่ง
เออเออเออ
ก็กินกันแล้วร้านแม่งพอจบจากนั้นคนก็ไปเที่ยวร้านเขาก็บูม
อืมตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้างที่มีแฟนๆเยอะขนาดนั้นนะเอม
ดีใจดีใจจนเกือบเหลิง
อืมถึงขั้นไหนวะมัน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 รู้สึกอะไรอ่ะ
ดีใจมากๆเพราะว่าโอ้ยมันมีคนรักเรา นี่แหละจุดยืนเรา
อืม
เราด่าเขาจนจนเขารับเราได้ เราเป็นกระเทยแล้วเราไม่ต้องไปเป็นอย่างที่เขาอยากให้เป็นเราเป็นตัวเราดีใจดีใจจุดนี้ก่อนเลยว่าโอ้เขาชอบในสิ่งที่เราเป็นเว้ย
อืม
ในที่สุดจุดยืนเราแข็งแรงอ่ะเราให้ก็ได้แล้วนะตอนนั้นน่ะ
เออ เขารับในสิ่งที่เราทำได้
เออแบบเลิศเลยมันก็เกือบเหลิงไปจนแบบเราคงทำอะไรไม่ผิดมั้ง
อืม
แต่แม่ง เหรียญมันมีสองด้านอ่ะ มันก็ยังมีคนที่รอว่าล้มยัง
อืม
จะล้มเมื่อไหร่จะพลาดอะไร
อืม อืม
อันเนี้ยก็เกือบเหมือนกันแต่ก็บอกตัวเองว่าเอออย่าเหลิงนะอย่าเหลิงอย่าเหลิงอย่าเหลิงพยายามบอกตัวเองทุกครั้ง
อืมอืมอืม อืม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 
ตอนนั้นใครไม่เหลิงมั้งวะ
ก็แล้วถ้าดัง
เอาดีๆ
มันพีคขนาดนั้นน่ะ
มันดังนะ เยมันดังมากนะ
ใช่
ตอนนั้นน่ะ
<laughs> เย่มันดังมากนะ
เออเยมันดังนะ
ใช่
ถ้ามันเหลิงมันก็ไม่ผิด
ใช่ถ้ามันจะชูคอในวันหนึ่ง
ถามว่า เออถ้ามันก็ไม่ผิดแต่ว่าเรายังดีที่มันยังมีคนรอบข้างที่ เพื่อนเราที่ราชบุรี
อืม
อีกแล้ว
อืม
ที่ไม่ได้อินกับเราเลยว่าเราจะดังแค่ไหน กินข้าวก็ยังต้องหารกันอยู่หรือ ก็ยังต้องมานั่งรอพวกมันกว่าจะถึงกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีคนอีพวกประเภทเนี้ยรอดึงเราอยู่
อืม อืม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 
อืมอย่าอย่าไปอย่าไปอะไรอย่างเงี้ยอืม
ที่ที่เอ็มบอกว่ามันรู้สึกแบบเกือบจะเหลิงอะคือมันความรู้สึกคือเรารู้สึกว่าเราทำอะไรก็ได้แล้วเหรอตอนนั้นใช่ไหมมันรู้สึกว่า
ใช่ ใช่ ไหนบอกไหนบอกว่าชอบให้ด่าไง
เออ
แล้วทำไมถึงมีดราม่าเรื่องด่า ไหนบอกที่เอ็มมันเหวี่ยงไงแล้วชอบไงเก๋จังเลยแล้วทำไมอีนี่มันบอกว่าไม่ชอบล่ะ
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่าสรุปยังไงวะ
อืม
ก็เลยอยู่ในหัวอยู่เออ
มันคิดอะไรอยู่ตอนนั้นนะเอ็ม
ตอนนั้นคิดว่าไม่อยากทำแล้ว
หรอ
อืม
เพราะคอมเมนต์
เพราะคอมเมนต์เลย
เออ
ดอก <laughs> จริงมันพาเราพังจริงนะมันทำเราดาวเลย
อืมอืม
อยู่ดีก็เห็นอยู่ดีก็เห็นเหตุการณ์อยู่ดีก็อยู่ในเหตุการณ์ชักขึ้นมาอย่างนั้นแล้วก็เล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยดอก
อืมอืมอืม เออ
เหมือนลูกทมยันตีอ่ะนึกออกมาแต่งเรื่องเก่งมาก
เออ
แบบเป็นเรื่องเป็นราวแบบเออสุดท้ายก็มันก็มีดราม่ามาเรื่อยๆ
อืมอืมอืม
จนแบบ เอาไงดีเนี่ยหยุดไหมหยุดก็ไม่ได้อีก
อืม อืม
ตังเนอะอะไรอย่างเงี้ย
เออมันกำลังมาด้วยเนาะ
เออมันกำลังมาอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนั้นเอ็มรับมือกับมันยังไงวะหมายถึงว่าตอนนั้นที่คอมคือคือเท่าที่เราจำได้เนี่ยตอนตามใจตุ๊ดอะมันเหมือนเปิดโลกออนไลน์มากเลยนะกับเรื่องแบบกูจะพูดอะไรก็ได้
ใช่ ดาราก็เลยออกมากินเหล้ากันเป็นแถวเลย
ใช่ใช่เธอคือเธอคือกินเหล้าออกทีวีอะใช้คำนี้ให้เข้าใจง่ายๆใช่ป่ะ
<laughs> อ่า อ่า
คือเธอเปิดโลกเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยทั้งเรื่องคำพูดทั้งเรื่องการเที่ยวต่างๆอะไรเงี้ยเออพอมันเป็นสองด้านแบบที่เอ็มบอกอะรับมือกับมันยังไงวะกับด้านที่
อ่า อ่าอ่าอ่า
เขาไม่เขาไม่ชอบด้านนี้ของเรา
ต้องปล่อย
อืม
ต้องปล่อยเขาเลยโอ้โหแรกๆโต้เลยด่ามาก็มาดิมึงพิมพ์มาสิกูก็พิมพ์เหมือนกันมึงพิมพ์ไปเออกูชอบด่าแต่มันกลายเป็นว่าเหนื่อยอ่ะพิมพ์ทำไมวะกูไปสู้กับใครอยู่เพื่ออะไร
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง เออกูกูชอบด่า
ด่ากับอีนี่ไปทำไมแล้วใครชนะสรุป
อืม
อีนี่ก็ว่าอีนี่ชนะอีนี่ก็ว่าอีนี่ชนะก็ไม่ได้นอนกันทั้งคืนก็พิมพ์กันอยู่อย่างนั้นอ่ะ ก็เลยแบบอ่ะโอเค
อืม
หยุดไม่อ่านปล่อยจบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ใช่
ทีนี้ถ้าถามตอนนั้นนะเอมตามใจตุ๊ดอะเราว่าเป็นจุดพีคที่สุดของเอมแล้วแหละซึ่งเราไม่ได้เราไม่ได้จะหมายความว่าตอนนี้มันเป็นจุดที่
ใช่
down ลงมานะ
ดาวแล้วดาวดาว
ไม่ได้ แค่คือณตอนนั้นน่ะความสุขของเอมคืออะไรวะกับการทำตามใจตุ๊ดเอาณ
<laughs>
moment วันนั้นที่เรารู้สึกว่าหุยนี่คือ feel the moment ความสุขจังเลยตอนนั้นน่ะ
รอยยิ้มคน
อืม
เออคนมันรักเราไงตอนนั้นอะ
อืม
หมายถึงทุกคนเขารักเรามากเขารอ inbox คนที่จะฆ่าตัวตายเนี่ย เกือบร้อยคนนะทักมาว่าจะตาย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 เนี่ย
รอดจากเรา
รอดจากเรา
ใช่ป่ะ
คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย
อืม
แบบว่าดูคลิปพี่แล้วเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยเราก็โอ้ ขอบคุณมากนะอะไรอย่างเงี้ยเออเอ็มว่าตรงนี้มันเป็นความสุข
อืมอืม
แต่ก็หนีไม่พ้นกับเรื่องเงินเราก็ดีใจไงตอนนั้นมันก็ได้เงินไงเพราะมันแบบอุ้ยมันเป็นประตูหลายๆอย่าง
ใช่ใช่ใช่ อืมตามใจตุ๊ดนี่มันก็เปิดประตูให้เอ็มหลายอย่างมากเนาะ
ใช่ใช่
จนจากยูทูบเบอร์คือเป็นดาราแล้วว่ะใช่ไหมล่ะตอนนี้มันเป็นดารา
ใช่ ซูเปอร์สตาร์
เออ ตอนนี้มันเป็นดาราแบบหนังมันรอจะร้อยล้านแล้วว่ะ
<laughs>
เออทีนี้เอ็มพอเข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเว้ยเรามีความรู้สึกไหมว่า
อ่า
เราเราอยากเข้ามาตั้งแต่แรกหรือว่าเรามันจับพลัดจับผลูเข้ามาได้เองหรือมัน
กระเทยมันต้องเป็นดารา
เออ <laughs> อยากเป็นดารา
ถูกไหม กระเทยมันต้องเป็นนางแบบตอนเด็ก
เออเออเออโตขึ้นตอนเป็นดารา
เออกระเทยต้องเดินเออโตขึ้นมันต้องเป็นดารา
เออ
มันก็แค่วนอยู่ในหัวนี่แหละ
อืม
มันเหมือนเขาโดนขีดเอาไว้ว่ามันต้องเป็น
อืม
แต่จริงๆจริงๆเราอาจจะอยากเป็นแบบ กรรมกรก็ได้ไง แต่มันโดนขีดไว้แล้วว่าอุ้ยไปเป็นดาราส
เออิเออเออเออ
เก่งนะอะไรเงี้ยเอาเป็นก็เป็น
อืม
แต่พอมาเป็นดาราเนี่ยเอ็มไม่ได้ใช้ว่าตัวเองเป็นดาราแล้วดัจจริตไงนักแสดงละกัน
อ่า
เพราะดาราเนี่ยไม่รู้ว่าฉันไปเป็นไอดอลของคนด้านไหน พอเป็นนักแสดงอ๋อมันคืออีกหนึ่งอาชีพ
อ่าเป็นอาชีพนักแสดง
ดาราใครก็เออดาราใครก็อยากเป็นแต่พอแม่งพอเข้ามาอยู่จริงอ่ะอ๋อเรามันคือนักแสดงเรามันไม่ใช่ดารา
อืม เออ
อ่า
ซึ่งชอบไหมชอบไหม
ก็ชอบไหมก็ชอบนะชอบแต่ว่าเป็นคนที่
อืมอืม
ไม่ชอบอะไรที่มันผูกติด
อืม
ถ่ายละครไปเลยแม่งเจ็ดวันไม่เอา ถ่ายอันนี้เจ็ดวันไม่เอาเอาที่อยากทำซิทคอมเคยลองแล้วละครเคยทำและหนังเคยทำและอันนี้เคยทำ หาอะไรทำดีกว่าอย่างอื่น
อืม
จะไม่เป็นละครตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
เออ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 พักบ้างไหมเอ็มหมายถึงว่ามีช่วงแบบพักเหนื่อยอยากแบบไม่ทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยบ้างปะ
อืม จริงๆอาชีพของเอ็มอะคืออยากรวยไม่ได้อยากทำงานจนรวย
เออเอออยากมีเงิน
อยากมีเงินเฉยๆไม่ได้ทำงานจนรวยนะรวย
เยอะ
ตื่นมารวยไม่ต้องทำงานอย่างเงี้ยแต่มันต้องทำงานไง
ๆเออ
แต่ว่าพักโอ้โหแต่ก่อน วิ่งงานทั้งวันโอ้โหเจ็ดวันนี่คือแทบ แบบวิ่งแบบสุดๆเลยตอนนี้กลายเป็นแบบบอกผู้จัดการบอกว่าเอางานที่เคยรับไว้
อืม อืม
งานใหม่ว่ากัน ตอนนี้ใช้ชีวิต แบบมีความสุข ต้องมีความสุขในการทำงานงานไหนไม่มีความสุขไม่ทำ
อืม อืมเลือกจากอะไรวะเอม
คน
อืม
เกี่ยวกับคนนั่นแหละปากคนเนี่ยมันคือทำให้เราแบบลบทำให้เราแบบไม่อยากทำงานไม่อยากท้อไม่อยากนู่นนั่นก็เลยแบบเออทำแบบมีความสุขดีกว่าอยากทำอะไรล่ะวันเนี้ย
อืม อืม
วันนี้อยากทำกับข้าวก็ไปทำกับข้าว วันนี้ไม่อยากทำอันนั้นก็ไม่ต้องไปทำเพราะงานที่เราไม่อยากทำมันจะออกมาไม่ดี
อืม
มันจะไม่ดีโดนบังคับอะไรก็ตามที่โดนบังคับมันจะไม่ดีเลย
คือมีคำถามหลักเลยที่เราคิดว่าวันนี้เราอยากถามเอมมาก
ได้เลย
คือเอมอ่ะเป็นคนที่นั่นแหละตั้งแต่เราฟังเรื่องตั้งแต่เด็กจนตอนเนี้ยเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนตลอดเวลาเลยอ่ะ
ค่ะ
เธอไม่เคยมีโหมดแบบว่า ไม่สนุก
อ่า
เลยเวลาอยู่ต่อหน้าคนอื่น
อืม
อยู่บ้านเป็นยังไงวะเอม
นั่งเลื่อนเลื่อน TikTok ไปเรื่อยฟังเพลงอยู่คนเดียว
อืม
อืม แค่นั้น
อยู่แค่นั้น
อยู่แค่นั้น
อยู่กับผัว
อยู่กับผัวผัวอยู่ข้างล่างเราอยู่ข้างบน
แยกกันด้วยเออเออในวันที่ในวันที่เอ็มรู้สึกว่า
แยกกันด้วย อ่า
จากคนสนุกสนุกอ่ะมันเคยมี moment ของความไม่สนุกเกิดขึ้นกับตัวเองป่ะ
มีช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยอ่าช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
มัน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 ดาวเพราะว่า
อืม
อีนี่รู้ไม่จริงอ่ะแล้วอีนี่เอาหนูกูไปพูดได้ยังไง
อืม
อีนี่ก็รู้อยู่ในเหตุการณ์อีกแล้วอีนั่นอีกอีนั่นอีกแล้วเราเป็นคนที่แม่งไม่ต้องไปนั่งไล่อธิบายให้ใครฟังอธิบายไปมึงก็ไม่ฟังอยู่ดีเพราะมึงอยากฟังในสิ่งที่มึงอยากได้ยินอ่ะ
อืม
เราก็เลยช่วงนั้นอะดาวมากๆที่บ้านโทรมาอะไรเงี้ยไหวไหมโอ้โหร้องไห้ชิบหายเลยร้องเหมือนคนอกหักอ่ะสองปีอ่ะ
อืม
ทำอะไรแม่งก็ไม่ประสบผลสำเร็จเพราะใจแม่งไม่ทำ ทำเลยทำเลยโอ้คิดแต่เรื่องเก่าคิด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 ว่าทำเครียดมากๆเครียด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 แต่ก็ต้องทำงาน
มันคิดแต่เรื่องเก่าใช่ป่ะ อืม
อืมอืม
จำ moment ได้ไหมว่าตอนนั้นเอาเอาตัวเองออกมาจากความเศร้าตรงนั้นยังไงอ่ะ
เอื้อให้ไปเที่ยว
เออ
อืม เมียคิดอะไรไม่ออกก็กลับราชบุรีอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่กับเพื่อนอะไปอยู่ไปอยู่กับอะไรที่ไม่ต้องมามีคนมาคอยถามว่า มันเกิดอะไร มันเป็นไง
อืม
มันไม่ใช่แบบนี้หรอกมันเงี้ยแล้วอธิบายไปแล้วสารมันไม่ได้มันมันถูกส่งต่อไปอีก มันก็เลยเป็นการปะทะกันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนั้น
อืมอืม
ดังแล้วแยกเอยอีเอ็มอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออคิดอะไรคิดเลยละกัน
อืม
แล้วมาพอกลายไปตอนนี้เอ็มไม่ค่อยอยากพูดแต่อันเนี้ยถามได้เอ็มแค่ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงกลายเป็นว่าเดี๋ยวมันมันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่แบบ ยังเกาะกระแสอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยมันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆเอ็มเคยบอกบอกพี่ถ้าจะมาถาม
อืมใช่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 
อย่างเรื่องล่าสุดอะของยูทูบเบอร์คนหนึ่ง
อืม
ที่ที่อันนี้เหมือนกันอะ
อืม
แล้วเขาก็ถามเหมือนกันมีนักข่าวถามพี่ถามผู้จัดการเหมือนกันแล้วก็ถามหนูว่ามีความคิดเห็นอย่างไรเหรอคะอะไรเงี้ย
อืม อ่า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 
ก็เลยบอกพี่หยุดพูดเถอะ ให้เด็กรายการใหม่ๆไปถามรายการใหม่ๆกันบ้างหนูสามปีแล้วนะยังไม่ลืมกันอีกเหรอเออมันยังไม่ลืมกันอีกเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเรื่องของหนูมันเออเออเออ เออ
หยุดได้แล้ว
ตอนนั้น partner อย่างเอื้อเนี่ยทำยังไงบ้างเอาช่วยช่วยเรายังไงบ้างอ่ะ
สงสารมันนะสงสารมันมากเพราะมันแบกรับ
เออ อืม
มันโอ้โหโคตร support เราเลยแบบเอ้ยเอ็มโอเคไหมเอ็มยังไงไม่ไปเวลามันได้ยินอะไรมามันก็ไม่เล่าให้เราฟังทั้งทั้งที่มันอยากจะเล่าให้เราฟัง บอกไม่ต้องพูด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 กลายเป็นแบบเหมือนโรคซึมเศร้าจริงแล้วเอื้อก็แบบ ไปเที่ยวไหมกินอะไรเปล่าเดี๋ยวไปนู่นไหมเดี๋ยวไปนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เออก็ก็แบบซับตลอดเวลา
ทีนี้เนี่ยแหละมาถึงสุดท้ายแล้วเอมคุยกันมาสักพักเราแค่อยากรู้ว่าแล้วคนที่มีความสุขตลอดเวลาต่อหน้าคนอื่นแบบเอมอะถ้าถามถึงตัวเอมบ้างล่ะตอนนี้ความสุขในชีวิตของเอมอะคืออะไรวะกับการที่เสพความสุขมาตลอดเวลาเลยสร้างความสุขให้คนอื่นมาตลอดเวลาถ้าถามถึงณวันนี้ความสุขของเอมคืออะไรกับการใช้ชีวิต
อ่า คำตอบคือกระเทยแก่เลยนะ
อืม
ปล่อยวาง
อืม
ต้องปล่อยวางทุกอย่าง
อืม
อยากทำอะไรทำเลย ไม่ได้บอกตัวเองนะบอกทุกคนด้วย
อืม
อยากทำอะไรทำเลยปล่อยวางทุกอย่างอะไรไม่สำเร็จทำใหม่ อะไรไม่สำเร็จทำใหม่ทำสามครั้งไม่สำเร็จเลิก เลิกแบบทิ้งนะไม่ได้เลิกแบบ
อืม
move on แบบว่า อะไรไม่ทำไม่สำเร็จก็คืออย่าพยายาม
เออ
ก็ไปทำอันใหม่
อืม
คือตอนนี้ใช้ชีวิตแบบนี้จริงๆแบบไม่ต้องไม่ได้ซีเรียสอะไรอะไรที่มันซีเรียสมาก ไม่ยุ่ง
อืม
อะไรที่จะเดินเข้าไปแล้วเป็นดราม่าไม่ทำ อะไรที่ถ้าเล่นเรื่องเนี้ย เป็นข่าวนะ ไม่เล่น
อืม
หมอดูบอกปีนี้ดังถามก่อนเลยดังเรื่องอะไรดังดีไหม
เออ
ดังดีดังดีดัง
อ่ะเอา
อ่าดังดีเอาแต่ถ้าดังไปข่าวไม่เอา
เออ
รวยปีนี้รวยรวยแล้วปวดหัวไหม ปวดไม่รวย
เดี๋ยวค่อยรวย
บอกงี้เลยเดี๋ยวค่อยรวยเดี๋ยวก่อนยังไม่พร้อมเออเป็นอย่างนี้เลยพูดอย่างนี้เลยบอกฮะรวยแล้วปวดหัวไม่รวยอย่างนี้เลย
เดี๋ยว ให้ดาวมันย้าย เออ เออเออเออก็แปลว่าเอมเข้าใจชีวิตมากขึ้น
อืม ใช่เข้าใจชีวิตมากขึ้นเลย
ใช่ไหม
แก่แล้วมั้ง
ก็แก่แล้วละมึงเราสามสิบแล้วว่า
<laughs>
มึงเราสามสิบกว่าแล้วว่าใช่ปะ
ใช่ กว่าสี่เลยอ่ะมันไปไกลอ่ะ
เออ ใช่ปะ
มันเราคนนึงคิดว่าเราเด็กอ่ะใช่
มันก็ต้องเข้าใจบ้างล่ะ
มันต้องเข้าใจ
อืม
เด็กๆอ่ะเวลาเดินมาแล้วก็เทยแก่นั่งคุยกันอย่างเงี้ยแล้วเราแบบอุ้ยแก่
อืม
ดอกสอนอะไรกูอย่างเงี้ยนะแต่พอถึง
อีกระเทยหน้าแก่เอออีน่ะ
<laughs> แต่พอถึงตัวเองแบบเออเออหนูฟังป้านี่ป้าเนี่ยผ่านมาแล้ว
เออ <laughs> ขอบคุณมากเลยที่วันนี้มาเอมขอบคุณมากๆจริงๆดีใจที่ได้คุยด้วย
เออขอบคุณค่ะ ได้ได้ ได้ยินดี
หวังว่าคือที่เราอยากให้เอมมาคุยกับเราในวันนี้เพราะว่าเรานี่เลยมันเหมือนที่คำตอบที่เอมบอกเราเรื่อง คนทักเอมมาเยอะเรื่องจะฆ่าตัวตายเรื่องเขาเป็นซึมเศร้าแล้วเขาผ่านมันมาได้จากเราอะไรเงี้ยเราแค่รู้สึกว่าวันนี้คนน่าจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่างจากเอมแล้วก็เอมผ่านมันมาได้คนอื่นก็น่าจะรู้สึกว่า
อืม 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 เอ็มมาบอกว่าขอนิดนึงเอ็มบอกว่ามันมีคนทักมาล่าสุดอีกเมื่อวานเมื่อวานเนาะ
อืม อืม
จะฆ่าตัวตาย
อืม
เบื่อเครียดบอกหนูถ้าหนูจะตายอ่ะไปวัด
อืม
ฮึบหนึ่งอ่ะไปตายในเมนเลยเพราะถ้ากระโดดน้ำตายเสียเวลากู้ภัยเสียเวลาคนแม่งต้องมายื้อยื้อยุดเสียเวลาเขาวิ่งออกไปโดนรถชนก็รถก็ติดอีกจะตายอย่าเป็นภาระตายคนเดียวเงียบๆเลย
อืม เออ
คนอื่นเขาใกล้จะตายเขายังไม่เขายังไม่อยากตายแล้วมึงเป็นอะไรอยู่ดีไม่อยากตาย
เอออันนี้คือวิธีการสอนแบบเอ็มถูกปะเออ
สอนแล้วอีนัทว่าไงบ้างโอเคหนูขอโทษหนูไม่อยากตายแล้วค่ะ
เนี่ยถูกต้องเดี๋ยวค่อยตาย
<laughs> เดี๋ยวค่อยตาย
เออ
คนเขาใกล้จะตายเขาทำทุกทางเพื่อไม่ให้ตายอีนี่นั่งอยู่บ้านเฉยจะตายเดี๋ยวโดนตบด้วยหรือว่าอย่างเงี้ย
เออ เพื่อสร้างรอยยิ้มให้เขาแหละใช่ป่ะ
ใช่ใช่ยิ้มจริงๆคือไม่อยากให้ตายหรอกแต่ว่า
เออ
ถ้ารู้ว่าจะตายลองเปลี่ยนไปคิดเรื่องอื่นดู
อืม
อุ้ยคิดเรื่องนี้มันเหมือนจะตายขยับลองขยับเก้าอี้ไหมหรือแล้วไปคิดเรื่องอื่นดู
อืม
หาอะไรทำอ่ะ
อืมอืมอืม
เออไม่ใช่เราไปยิ่งว่าเราจะตายมันทุกปัญหามันมีทางออกเสมอเลย อาจจะออกยากหน่อย
อืมแต่มันออกได้
เออ มันออกได้
เออ
ออกไม่ได้ค่อยตายว่ากัน <laughs> ก็ไม่ตายอีดอกไม่ตายคือไม่ตาย
เออ เดี๋ยวตายค่อยว่ากันเออขอบคุณมากเอ็มขอบคุณมาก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 เดี๋ยวไปนักกินเหล้ากัน
<laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ได้เลย
เออ